ดกดกดก ต้นนี้ก็ยังดกพี่น้อง ติล่ะ โอ้ย นี่ สองลูกนี้ ใหญ่มาล่ำมาเหลือ ยายโพดยายเหลือเด้อจ้ะนี่ บ่ต่ำกว่าลูกละ 6 โล คิดว่านะ ใหญ่โพดโพเด้อจ้ะ โอ้ย ขนาดต้นบ่ใหญ่เด้อจ้ะ โพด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  โพดโพโพดโพโพดโพ ป๊าด พุ้นน่ะ ยังเต็มต้นอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ป๊าด ยังไร้สายอยู่นี่เอื้อย ต้นนี้บักดกหนึ่งเอื้อย ป๊าด โพดโพโพดโพพี่น้องเอ้ย มาโพดโพนำข่อยแน่ มึงตี เต็มต้นอยู่นะ มีแต่หน่วยบักทุเรียน นำตามเองเด้อจ้ะ นี่ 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 ต้นเพิ่นนี่ นี่ ไปซุยไร้สายอยู่นี่ พี่น้องเอ๋ย ข่อยมันอ่อนซ้อนเลย พุ่น พุ่นก็ยังบักหลาย ป๊าด บักไงหนึ่ง พี่น้องมึงติล่ะ ต้นน้อยๆเองเด้อจ้ะนี่ นี่ จักสิฮอด 5 ปีหรือบ่ ต้นบักทุเรียนนี่ เนี่ย ต้นเล็กๆเอง ข้างในเขาก็ปลูกอีกนั่นน่ะ กำลังปลูกอีกเป็นต่อไป โอ้ย โอ้ย พี่น้อง ขนาดว่าเพิ่นปิดหน่วยอ่อนที่ว่ามันบ่สมบูรณ์ทิ้งนะจ๊ะนี่ ข้างล่างนี่ ข้างบนยังเหลือ เต็มอาญะอยู่ พี่น้องเอ๋ย แหม ยังไผบ่ว่าอัน ปลูกบักทุเรียนละรวย ก็แม่นความเขาเจ้าว่าล่ะพี่น้องเอ้ย ปลูกปีเดียว 3 ปีนี่คืนทุนเลยจ้ะพี่น้อง ลงทุนครั้งเดียวเนาะจ้ะ คิดว่านะ ในความคิดเจ้าของพุ้นนะ ลูกหนึ่งก็ตีไปเลยไม่ต่ำกว่า 300 ลูกเล็กๆนี่จ้ะ เล็กๆเท่านี้นี่ 300 บาทเนาะจ้ะ คิดเบิ่งว่าในต้นนี่ประมาณ 50 ลูกอะพี่น้อง จะสิเป็นเงินเท่าใดต้นนี่ คิดบวกลบคูณหารออกมาโลดพี่น้องเอ๋ย ดกโพดดกโพ ว่านะ แซงนี่ก็สี่ ป๊าด โพดแล้วโพดแล้ว ยังมีอีกหลายต้นอยู่ คือสิเลาะบ่ทั่วดอกพี่น้องเอ้ย พี่ พี่ เพิ่นสิปลูกประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แถวละเก้าต้น ความห่างเพิ่นก็จะประมาณต้นละ 8 เมตรนี่ล่ะ 8 บ่เกิน 10 เมตรเนาะจ้ะ เบิ่งส่งมันติล่ะ นี่ โอ้ ดก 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 ปื๊ด พี่น้อง ไว้อ่อนซ้อนหลาย แม่ ที่เตี้ยต่ำๆ เด้อจ้ะ นี่มือดิฉันนะคะ เนี่ย มือนะคะ กิ่งเพิ่นนั่นค่ะ ติดขี้ดินนี่ลูกเพิ่น โอ้ย โพดเหลือแล้ว โพดเหลือแล้ว มึงติ หน่วยหลับสาบอยู่พี่น้องเอ้ย ดู ดูลูกของเพิ่น ดู ยังเต็มต้นอยู่จ้ะพี่น้อง เพิ่นวางขายข้างหน้าอีกนำจ้ะ เพิ่นเด็ดไปขายนำทุกมื้อนี่พี่น้อง เป็นพืชเศรษฐกิจที่มาแรงตอนนี้ของจังหวัดศรีสะเกษ ก็คือทุเรียนภูเขาไฟ ก็สิมีอยู่ประมาณสองอำเภอ อำเภอกันทรลักษ์กับอำเภอขุนหาญนะจ๊ะ ที่มีทุเรียนเป็นดินภูเขาไฟ อำเภออื่นหรือว่าจังหวัดอื่นอาจสิปลูกได้จ้ะ แต่ว่าไม่ใช่ดินภูเขาไฟเนาะจ้ะ ดินภูเขาไฟแท้ๆ ก็นี่ล่ะค่ะ คืออำเภอกันทรลักษ์ เบิ่งดินของเพิ่นโลดจ้ะ เนี่ย จะปลูกพืชไร่พืชสวน แต่ว่าที่ผ่านๆ มา เพิ่นล้มสวนยางออกหลายสวนแล้วเด้อจ้ะ ตะกี้เพิ่นก็ปลูกยางเนาะ ยางมีราคาดี เพิ่นก็หันมาปลูกยาง ตอนนี้เริ่มจะถางสวนยางออก ตัดสวนยางออกแล้วจ้ะพี่น้อง มาปลูกบักทุเรียน เพิ่นรายได้ดีกว่าเนาะจ้ะ ยางโลละ 20 กว่าบาท แต่อันนี้นะคะ ดู ขั้นต่ำโลละ 150 ค่ะพี่น้องเอ้ย ก็บ่รู้ว่าสิปลูกอีหยังอ่ะ คันบ่ฟันสวนยางถิ่มก็บ่จักสิเฮ็ดหยังแล้ว เพราะว่าคือมีทรัพยากรที่ดีเนาะจ้ะ มีดินที่ว่าเป็นสามารถปลูกทุเรียนได้ดี แล้วก็มีรสชาติเป็นแบบภูเขาไฟอะจ้ะ เป็นทุเรียนหมอนทอง แต่ว่าเป็นหมอนทองภูเขาไฟ เพิ่นว่าเพิ่นจะกินบ่แรงส่ำทุเรียนจันทน์ ทุเรียนระยองเนาะจ้ะ ที่อื่น เพิ่นจะออก หวานมัน หวานไม่มาก แต่ว่ากลิ่นไม่มากเหมือนกันจ้ะ จะเป็นรสชาติเฉพาะที่ของทุเรียนภูเขาไฟเนาะจ้ะ จะไม่เหมือนใคร อู้ ต้นนี้ก็ยังดกแฮง โอ้ย โอ้ย พี่น้อง อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน มึงติล่ะ หน่วยเป็นซองๆ อยู่ โอ้ย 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 บ่จักสิเว้าคำใดล่ะ สะออนหลายเนาะจ้ะ